ตื่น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 น้องบอกหมูเด้งร้องยังไงอะหมูเด้งเหรอร้องอุดอุดมา <laughs> ฮิปโปร้องไงอะแล้วน้องนะคะก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยแบบนี้นะคะที่น้องกำลังมองไม่เห็นฮ่า มืดมากทุกคนมืดมากนะคะบอกเลยออกไปนี่มองไม่เห็นอะไรแน่นอนฮ่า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 ได้เวลาปล่อยหมูเด้งค่ะไปแล้วไปแล้วฮ่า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 วู้ฮู้ไอ้กรีดหมูเด้งจะอยู่กันยังไงล่ะเนี่ยตายแล้วไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีแป๊บนึงนะเราจะแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบพิงกอยบู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ลิต้านะคะจะพาทุกคนนะคะมาเลี้ยงหมูเด้งนะคะในเมือง Brookhaven นั่นเองค่ะเย้ แบบว่าตอนนี้นะคะกระแสหมูเด้ง fever นะคะกำลังมาแรงมากๆก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหมูเด้งนั่นเองนะคะหมูเด้งคือ Hippopotamus นะคะอ่าก็คือน้องฮิปโปนั่นเองนะคะที่เรียกว่าเป็นกระแสอยู่ในช่วงณเวลานี้นั่นเองนะคะซึ่งหมูเด้งนะคะในที่นี้ในเมือง Brookhaven ก็คือจะรับบทโดย เอฟ ซี พี่ริต้านั่นเองนะคะแล้ว เอฟ ซี นะคะที่จอยทันนะคะได้เข้ามาเล่นกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องน้ำเข็งนะคะน้องแพรวาน้องมีน้องไอรีนน้องนิชาน้องน้ำหนาวน้องหอมมี่น้องจูจี้น้องโทมัสน้องก้าวน้องเอิร์นนะคะน้องอาลีนแล้วก็น้องฮานีนั่นเองนะคะแล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะคะช่วยก็กดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วพี่ริต้าสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะในเกม Roblox ด้วยนะคะมีสิบสีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชันได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะนี่วันนี้พี่ริต้าใส่มาด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญเนี่ยทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับบทเป็นแม่เลี้ยงหมูเด้งกันในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป ซึ่งวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ต้องขออนุญาตใส่แว่นตาจริงๆ เพราะว่าวันนี้มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาหนักรุนแรงมากเลยนะคะ เนื่องจากพี่ริต้าใช้สายตาเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยู่นั่งหน้าคอมแบบหนักหน่วงมากๆสุดๆนะคะ ก็เลยเกิดอาการแสบตาเจ็บตานะคะ รู้สึกแบบปวดตามากๆเลยนะคะ ก็เลยใส่แว่น สปอนเซอร์แว่นเข้าได้นะคะ อยากได้แว่นเพิ่มนะคะ ออฟตรงออฟตาได้ๆเข้าได้นะคะ <laughs> ตอนนี้พี่ริต้าบอกให้เวลาเดินนะคะ มีการบอกเนี่ยบอกให้เวลาเดิน ให้เวลาช้าลงนิดนึงแล้วกัน โอเค ขึ้นมาเลยจ้า เต็งเบฟ หมูเด้งทั้งหลาย หมูเด้ง เอาหมูเด้ง หมูเด้งเลย อันนั้นเมลอน <laughs> หมูเด้ง เอาหมูเด้ง หมูเด้งเลย ทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลยแฮะแป๊บนึง มันไม่มีเสียงเพราะมันไม่มีเสียงหรือว่า เพราะมันไม่มีเสียงค่ะ โอเค เพราะมันไม่มีเสียงอะไรให้เกิดขึ้นนะคะ ขึ้นมาได้ไหม มีคนไม่ได้ถือรถเข็นหรือเปล่า เอ๊ะ ขึ้นมาเร็ว หมูเด้ง เอาหมูเด้ง หมูเด้งเลย โอเค ขึ้นมาได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาลูกไปเริ่มจากที่บ้านก่อน <laughs> เริ่มจากที่บ้าน พาหมูเด้งมาเริ่มจากที่บ้านก่อนนะคะ เฮ้ย วันนี้เราถ่ายละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ หมูเด้ง เอาหมูเด้ง หมูเด้งเลย โอเค กระโดดลงได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่สร้างบ้านให้ อ่า เราอยู่บ้านหลังไหนกันดี พาหมูเด้งอยู่บ้านอาหารดีไหม ไม่ดีนะคะ ไม่ดี เอ่อ คือหมูเด้งเนี่ยเรามีหลายตัวด้วย เอาบ้านแบบให้เข้าธีมหน่อยไหม ธีมแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนี่นะคะ น่าจะเหมาะกับหมูเด้ง แววแววแววโอ้แววหมูเด้งเข้าไปนอนได้เลยค่ะ บาบาดบาดบาบา หมูเด้งเข้าไปนอนได้เลยค่ะ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ เตียงนอนห้องนอนมีห้องเดียวเหรอ อ๋อมีแค่สองห้อง ประเทศไทยน้ำตาจะไหล ห้องนอนมีน้อยมาก หมูเด้งจะต้องกอดคอกันนอนนิดนึงนะลูกนะ อุ๊ย แล้วคือแบบพี่ริต้าเพิ่งสังเกตว่าบ้านหลังนี้นะคะ โรงรถของเขาเนี่ย คือเชื่อมต่อกับตัวบ้านเลยนะคะ ไม่มีอะไรกั้นเลย เป็นบ้านที่เล็กกระทัดรัดดีมากๆเลยนะคะ เล็กจริงๆนะคะ แล้วหมูเด้งเราก็โอ้สมาชิกก็เยอะแยะเยอะแยะไปหมด หมูเด้งเอาหมูเด้งหมูเด้งเลย หมูเด้งนอนเลย นอกจากนี้นะคะ หมูเด้งสามารถปีนขึ้นมานอนข้างบนได้ เฮ้ย ฝั่งนู้นมีอะไรอะทุกคน พี่ริต้าสังเกตเห็นว่ามันมี something นะคะ เราก็กระโดดไม่ได้สักที อึ๊บ นี่นี่นี่ขึ้นมาได้แล้ว อะไร อันนี้คืออะไร เออ คืออะไร คืออะไร อ๋อ ตู้เซฟ เราคงไม่ปล้นบ้านตัวเองเนาะ อ๋อ ตรงนี้เหมือนที่นอนอีกที่หนึ่งเลยแฮะ มีกล้องวงจรปิดด้วย เออ นี่นะคะ เราได้เห็นนะคะ ภูมิทัศน์ของบ้านหลังนี้แล้ว ลุมหน่อยค่ะ อ๋อ ลืมลุม ลืมลุมลูก แล้วนี่ลูกนอนกันได้ไงเนี่ย พี่ริต้าไม่ได้ลุม งงมาก ขอย้ายมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นประชากรค่อนข้างเยอะ น่ารักนะคะ โอ้โห ประชากรจุกๆจริงๆนะคะ ประชากรจุกๆจริงๆ ประชากรเยอะมากตรงนี้นะคะ ห้องนี้ไม่มีคนนอนด้วย ที่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ เต็งเบฟสามารถนานพระชานะคะ ได้พ้นตู้เซฟของคุณ พี่ริต้าเห็นอยู่ไต่หลังคาเป็นสไปเดอร์แมนอยู่นะคะเมื่อกี้ เอ้า ไม่ได้ตั้งใจจะวาดนะคะ เฮ้ย แล้วห้องน้ำเป็นไงนะ ยังไม่ได้ดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำมีห้องเดียวปะเนี่ย เออ แล้ว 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 แล้วโซน shower อยู่ตรงไหนอะมีอ่างแล้วก็ต้องมีโซน shower ด้วยสิ คือตรงนี้เป็นบาร์ Where is shower ไม่มีนะคะ บ้านหลังนี้อาบน้ำไม่ได้นะคะ อาบนี่จะต้องลงอ่างอย่างเดียว <laughs> ตลกมากเลยนะคะ นี่มันอาบน้ำสไตล์ตะวันตกอะไรกันครับเนี่ย อะ แล้วแล้วแล้วในส่วนนี้โหนอนกันเกลื่อนเลยนะคะเนี่ย เป็นหมู โอ้โห หมูเด้ง หมูเด้งเป็นหมูจือเลยค่ะ หมูจือ โอเค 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราปรับเวลานิดนึงนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าตื่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เขาก็กลับมาเก้าโมงเนาะ อันนี้น่าจะเก้าโมง โอเค เด็กๆ ตื่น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 น้องบอกหมูเด้งร้องยังไงอะหมูเด้งเหรอ ร้องอุดอุดมา <laughs> ฮิปโปร้องไงอะโอ้มัวมัว <laughs> อันนั้นวัวค่ะอันนั้นวัว หมูเด้งตื่นได้แล้ว เต็งแบบหมูเด้งไปอาบน้ำหมูเด้งไปอาบน้ำค่ะหมูเด้ง หมูเด้งอาบน้ำอาบน้ำเลย ห้องน้ำก็มีอยู่ห้องเดียวนะคะเฮ้ยครั้งหน้าพี่ริต้าจะไม่หาสร้างบ้านหลังนี้นะคะ ประชากรอันน้อยนิดมากตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้ แล้วก็ไปเสิร์ฟหมูเด้งเขาชอบกินอะไร น่าจะชอบกินเนื้อปะฮิปโปเขาจะกินอะไรกัน อันนี้พี่ริต้าก็ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยววางพร้อมให้แป๊บนึงนะ หมูเด้งรอแม่แม่ก่อนนะ หมูเด้งคงไม่กินพิซซ่าหรอกเนาะ หมูเด้งรอแป๊บนึงนะ ให้ลูกกินอะไรดี เนื้อเลย หมูเด้งกินอะไรเป็นโตเนี่ย ไม่ได้นะหมูเด้งนี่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 แม่ทำแม่ทำอาหารมาเผื่อให้แล้ว โอ้ยความวุ่นวายบนโลกใบนี้ นั่งกินได้เลยนะ กินได้เลยลูก นี่ กินกินกินโอ้โห กินแบบกระเฮี้ยนกระหือรือเวอร์โอ้ยตอนแรกคิดว่าใครนะคะโอ้โห หมูเด้งกินหมูปิ้งเหรอ หมูเด้งกินหมูกระทะเหรอคะเนี่ย หมูเด้งมาปาร์ตี้กันซะแล้วนะคะ น้องบอกว่าลุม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 หน่อยไหนไหนไหนให้ให้ลุมใครนะ พี่ลิต้าต้องลุมใครนะ อ๋อ หมูเด้งบอกว่าอิ่มแล้วนะคะ มา มาดูบัสซิ่งแล้วนี่ เดี๋ยวเปิดบัสซิ่งให้ดู น้องบอกว่าลุมหน่อยค่ะ เอ่อ ใคร ใครอยากให้ลุมก็เดินเข้ามาแล้วกันนะคะ อันนี้จะขโมยนะคะ หารู้ไหมว่ามีคนปล้นบ้านจริงปล้นบ้านก่อนไปแล้วนะคะ แม่รู้ให้แล้ว ใช่ แม่รู้ให้แล้ว ไป หมูเด้งไปเที่ยวกัน หมูเด้ง ไปเที่ยวไหนดี อยากไปเที่ยวไหนดี หมูเด้งไม่มีความเป็นระเบียบในโลกใบนี้เลย ส่วนหนึ่งอยากไปภูเขา ส่วนหนึ่งอยากไปทะเล น้องบอกว่าทะเลบ่อยไปเบื่อแล้วอยากไปภูเขาบ้างนะคะ ที่นี่มีถ้ำไหมอยากพาไปสำรวจถ้ำ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไม่ทริปธรรมดา แต่หมูเด้ง หมูเด้งต้องมีความเป็นระเบียบกว่านี้แล้ว หมูเด้ง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่อันนี้ให้ปึ๊บ ขึ้นรถมา แล้วใครสร้างรถเนี่ย อ๋อ พี่โทมัสสร้างรถไว้ มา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  กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำพาไปทำอะไรที่ผิดแปลกพิสดารดีนะคะ นอกจากภูเขากับทะเลแล้ว พาไปตกปลาดีไหม มีปลาให้ตกไหมนะ ขึ้นมาเร็ว ใครยังไม่ขึ้นรีบขึ้นมานะฮะ จุจี้ มา โอเค ขึ้นมาหมดแล้ว วันนี้แม่แม่จะพาหนูไปสำรวจที่ลับดีไหม เอ๊ะ พี่ อ๋อ ไปไปไปถ้ำไหม ไปบ้านพัก ไปบ้านพักตรงนั้นดีกว่า <laughs> น้องบอกไปหาบัสนะคะ โอ้โห รถไม่แรงเลยนะคะ เดี๋ยวขอปรับสีให้มีความคล้ายคลึงนิดนึง นี่ธีมคุมธีมน้ำตาลมากเวอร์ในนี้นะคะแม่พามาสำรวจถ้ำเนาะโอเคนี่นี่คือบ้านพักต่างตากอากาศนะคะนี่เอามีบ้านแล้วแป๊บนึงมีบ้านแล้วมีอีกได้ค่ะ <laughs> มีบ้านแล้วมีอีกได้ มีอีกได้เสมอเมื่อเธอต้องการวันนี้แม่จะพาลูกๆมาสำรวจสำรวจบ้านร้างเป็นอะไรที่ผิดแปลกมากปกติจะพาไปภูเขาหรือไม่ก็ไปทะเลมหาสมุทรใช่ไหม วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันฮ่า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  พาหมูเด้งมาล่าท้าผี หมูเด้งมาหยิบสมุดเร็วลูกหมูเด้ง นี่เพิ่มความร้อนไป หมูเด้งมาล่าท้าผีหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งร้องไห้แล้ว หมูเด้งอย่าเพิ่งร้องหมูเด้งตามตามแม่มาหมูเด้งน้ำขิงกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหยองฮอฮออันนี้คือมิติใหม่ของนะคะของการเลี้ยงลูกนะคะคือการพาลูกมาสำรวจล่าท้าผีเราจะสำรวจทีละห้องนะมีการเปิดเพลงอูแวอูแวนะคะเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวนั่นเองนานว่าแล้วว่าต้องเปิดเพลงนี้นะคะเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวหมูเด้งถ้าหลงมาแม่ไม่รู้นะแม่ไม่รู้นะแม่หาไม่เจอนะ อันนี้คือห้องแรกหมูเด้งตามแม่มา นานเจอนะคะมีคนเจอดีแล้วนะคะเนี่ยเราจะลงไปเรื่อยๆหมูเด้งตามแม่มา เราไม่เจอห้องอะไรสักทีเนี่ยเราเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยใครก็ได้แบกที <laughs> นี่เจอแล้ววันนี้เราจะตั้งแคมป์กันในนี้กัน <laughs> โอเคไหมลูกๆเพลงอูแวอูแวที่ทำให้เสีย mood มากเลยนะคะ mood ความกลัวโอเคไหมหมูเด้งเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้กันหมูเด้งคนอื่นอยู่ไหนเนี่ยทำไมหมูเด้งเหลือทรัพยากรแค่นี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่นั้น หรือจะไปนอนทางอื่นน่าสนใจ <laughs> แอลิต้าหนูกลัว พามาปล่อยเหรอแม่ <laughs> เราจะมาปล่อยหมูเด้งไว้ตรงนี้ที่นี่นะคะอย่าเพิ่งกลัวสิฮัลโหลอย่าเพิ่งกลัวนี่เราจะนอนที่นี่เดี๋ยวเราจะนี่นะคะอุ้ยเสียงจริงๆเสียงหลอนมากเลยนะแต่ว่าเพลงอูแอแวดังกว่านะคะอ่ะเราจะมานั่งกินข้าวนะคะตั้งโต๊ะหมู่บูชานะคะกันตรงนี้นะคะตั้งแคมป์ใดๆกันตรงนี้นี่นะคะตั้งโต๊ะจีนนะคะตรงนี้เลยนี่ค่ะโต๊ะจีนสามโต๊ะน่าจะพอนี่สามโต๊ะนะคะแล้วก็นอนนี่นอนก็นอนตรงนี้ได้เลยนะคะ ตั้งแคมป์นะคะ <laughs> เพราะว่าให้พาไปทะเลพาไปภูเขามันโหมันธรรมดาแล้วโลกไม่จำนะคะโลกไม่จำน้องบอกไม่จำก็ไม่ต้องจำสิคะพี่ลิต้านี่เราจะนอนกันโหงานเลี้ยงนะคะโต๊ะจีนนะคะในบ้านร้างเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะหมูเด้งคนอื่นอยู่ไหนกันยังมีอยู่ข้างบนกันอยู่ไหมอะหมูเด้งเขาเราตามหาลูกที่เหลือก่อนโอ้ยังมีลูกเหลืออยู่ตรงกลางไหมไม่มีแล้วนะคะแปลว่าลูกอยู่ตรงนี้หมดแล้วนี่นะคะงานเลี้ยงนะคะกันในบ้านร้างเดี๋ยวแม่แม่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่แม่จะทำทำซุปทำพิซซ่าอะไรให้กินนะคะเป็นเหมือนงานฉลองทั่วไปเลย Don't be scared นะคะลูกๆจ๋าอ้าวโต๊ะหาย sorry นะคะลูกๆโต๊ะหายเมื่อกี้แม่แม่เผลอลบโต๊ะเหรออ่ะอาหารกินเลยจ้ะลูกๆกินนะคะจะได้มีแรงนะคะลูกๆนั่งเลยนะคะนี่คือโต๊ะจีนของหมูเด้งค่ะกินได้เลยแล้วคือลูกๆก็คือเชื่อฟังแม่ๆมากเราว่าเรากำลังจะได้บ้านใหม่ใช่บ้านใหม่ที่นี่นี่แหละอันนี้คือการทำโทษหมูเด้งนะคะที่หมูเด้งไม่เชื่อฟังแม่แม่หนูไม่เชื่อฟังตอนไหนคะแม่แม่อันนี้คือน้ำนะคะน้ำหมูเด้งอยากกินน้ำอะไรอันนี้ดีกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำกินเข้าไปน้ำยาล้างห้องน้ำกินไปเลยผีเข้าสิง ผีเข้าสิงประชาเป็นไปได้เป็นไปได้ช่วยด้วยเดี๋ยวแม่เรียกหมอปลาให้หมูเด้งบอกว่าแม่พาเรามาปล่อยแน่เลยไม่แม่ไม่ได้เป็นแม่ที่ใจร้ายขนาดนั้นนะคะอุ๊ยพอบเต็มหมอฟังไม่ได้แล้วอ่ะพอบเต็มแล้วแน่ๆเลยฮอฮอฮอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะรีบรีบหนีแล้วนะหมูเด้งหมูเด้งอยู่ตรงนี้ไปนะหมูเด้งอยู่ตรงนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะแอบหนีเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรับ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 นี่นะคะเป็นความมืดปรับเป็นความมืดนี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วน้องนะคะก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยแบบนี้นะคะที่น้องกำลังมองไม่เห็นฮ่า มืดมากทุกคนมืดมากนะคะบอกเลยออกไปนี่มองไม่เห็นอะไรแน่นอนฮอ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 หมูเด้งนอนหมูเด้งนอนไม่มีอะไรทำก็นอนซะเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายรู้สึกว่าเตียงจะเต็มแล้วนะคะสร้างใหม่เองได้เลยนะคะเพราะว่าแม่พับเต็มแล้วเดี๋ยวนะขอขอดูข้างบนก่อนว่าข้างบนมืดมืดเลยใช่ปะใช่ทุกคนมองอะไรไม่เห็นบอกเลยบอกเลยว่าหมูเด้งออกมานะตกใจได้เวลาหนีหมูเด้งโชคดีนะลูกๆฮ่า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 ได้เวลาปล่อยหมูเด้งค่ะไปแล้วไปแล้วฮ่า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 วู้ฮู้ไอ้กรีดหมูเด้งจะอยู่กันยังไงล่ะเนี่ยตายแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเอาหมูเด้งไปปล่อยนะคะแม่แม่ใจร้ายนะคะเราเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายฮ่าฮ่าฮ่าบอกเลยนะว่าถ้าแม่ไอ้ถ้าหมูเด้งออกมานะคะจะตกใจแน่นอนเพราะว่าจะไม่เจออะไรเลยนะคะหมูเด้งเอหมูเด้งหมูเด้งเลย เดี๋ยวแม่ใช้อันนี้ดีกว่ามันจะได้เดินเร็วกว่านี้นะคะแม่ไปหลบหลีกอยู่ที่ไหนดีกำลังคิดคิดอยู่นะคะ ต้องไปหลบหลีกที่ที่น้องวาร์ปไปไม่ได้ก็คือตรงบ้านอย่าไปหลบหลีกเอ้ยอย่าไปหลบหลีกตรงบ้านนะคะนี่นะคะน้องพยายามเข็นกันออกไปนะคะเอ้ยเราเราอยากดูว่าเด็กๆเขาเป็นยังไงกันอะเดี๋ยวไปดูดีกว่าวาร์ปไปดูโอ้โห how to warp ไปยังไงเนี่ยไม่ไม่เห็นนะคะบอกเลยว่าตอนนี้เราก็ไม่เห็นอะไรเลยเช่นกันนะคะแล้วเราจะไปดูลูกกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะเรามาจากทางไหนนะอย่าว่าแต่น้องไม่เห็นเลยเราก็ไม่เห็นนะคะเออเดี๋ยวนะมาจากตรงไหนนะน่าจะตรงนู้นหรือเปล่านั่นจำไม่ได้แล้วนะคะมันเป็นหุบเขาอะน่าจะหุบเขานั้นนะพี่ลิต้าว่าไม่รู้ว่าหมูเด้งเขาอยู่ไหนกันบ้างแล้วเข็นกันออกไปให้ได้นะคะโชคดี <laughs> แม่เลี้ยงทิ้งหมูเด้ง อันนี้เป็นการเลี้ยงที่แปลกใหม่มากใช่ใช่ใช่อันนี้ปะเฮ้ยไม่เห็นอะไรเลยหลุดแมปยังเนี่ยโอ้หลุดแมปแล้วเรายังไม่เห็นอะไรเลยทุกคนมองไม่เห็นเลยเลยทุกคนไม่รู้ว่าหมูเด้งอยู่ไหนกันส่องไม่ได้แล้วนะคะขึ้นรถมาเยยเฮ้ยขึ้นรถมานี่นี่นี่เอ้ยเราเรามีกล้องที่บ้านนี่หว่าทำไมไม่ส่องจากกล้องบ้านบ้าไปแล้วอ๋อกดกล้องบ้านไม่ได้อ๋อกดกล้องดูบ้านไม่ได้อะเฮ้ยทำไมกดกล้องวงจรปิดไม่ได้อะทำไมเราดูบ้านไม่ได้เพราะมันมืดมากใช่ปะเดี๋ยวไปหาเด็กๆก่อนหาเด็กๆหมูเด้งเมื่อกี้เราเดินตรงมาเนาะอยากรู้ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ไปแล้วขนาดเรายังจำไม่ได้เลยไปทางไหนโอ๊ยมืดมากเลยอะมันมืดมากทุกคนมันมืดมากจริงทางนี้ถ้าดูจากทางนี้แล้วน้องก็น่าจะทันน้องน่าจะอยู่ทางนี้ เนี่ยบ้านว่าเด็กๆหายไปในหายไปกันหมดแล้วนะคะตอนนี้ไม่เห็นใครแล้วอ่ะเฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงเสียงอยู่ใกล้มากเฮ้ยน้องไปไหนกันน่ะน้องไปไหนกันแม่แม่มองอะไรไม่เห็นอีกน้องบอกว่าแม่แอบอยู่แน่เลยหาหมูเด้งไม่เจอ เราปรับเราปรับเป็นปกติก่อนจะได้เห็นว่าน้องอยู่ไหนกันตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะไม่ไหวหมูเด้งอยู่ไหนกันลูกมืดจัด <laughs> ภารกิจนะคะปล่อยหมูเด้งนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วว้ายกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วจะจะมาจะมาเปิดปิดความมืดจึ๊กจึ๊กเดี๋ยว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 เมื่อกี้น้องเพิ่งบอกเย่สว่างแล้วนะคะเราปล่อยให้เย่ได้แค่แป๊บเดียวนี่ไงเราเจอหมูเด้งแล้วเดี๋ยวเราตามหมูเด้งไปเสียงเสียงเสียงอยู่ใกล้มากหารถหมูเด้งไม่เจอแล้วอะหมูเด้งออกนอกเส้นทางเหรอหมูเด้งอ๋อนี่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 อ๋อหมูเด้งมาสร้างบ้านอยู่นี่อ๋อนี่เนี่ยนะคะหมูเด้งนี่นะคะตามส่องหมูเด้งว่าเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงนะคะหมูเด้งมาสร้างบ้านอยู่นี่กันนะคะ <laughs> โอ้ยขำก็ว่าเสียงอยู่ไหนกันอ๋อนี่นะคะนำทีมโดยโทมัสนะคะเป็นพี่เลี้ยงน้องๆนะคะ นี่เลี้ยงหมูเด้งนะคะเลี้ยงหมูเด้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบมาเดี๋ยวเราแอบมาเฮ้ยเราปลอมตัวเป็นสีดำๆดีกว่าแม่ลิต้าหายแม่อยู่ไหนนี่นี่เดี๋ยวแม่ปลอมตัวเป็นสีดำๆดีกว่าแม่จะถอดชุดให้หมดเลยแม่หายฮะนี่คือภารกิจทิ้งหมูเด้งโอเคเป็นตัวเล็กๆด้วยแล้วก็ปลอมเป็นสีดำจะยิ่งมืดเข้าไปอีกนะคะ ถอดหูถอดหัวให้หมดนะคะปุ๊บแล้วก็ ใส่ชุดสีดำซะ อ่าแค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วแล้วโอเค ภารกิจป่วนหมูเด้งเราลบบ้านทิ้งแล้วก็ไปบ้านน้องซะเอสเตทใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไปแอบเข้าหลังบ้านดีกว่า หน้าบ้านมันน่าจะเอิกกระเลิกไป พอจะมีทางเข้าบ้านเลยบอกตรงๆนะนอกจากน้องไม่เห็นแล้วพี่ลิต้าก็มองเลยไม่เห็นเหมือนกันอยากอยากจะแอบไปปล้นบ้านนะแต่ว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหนนะตู้เซฟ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 ผมว่าหลังนี้อยู่ไหน ไม่มีใครเจอเราเลยเหรอแม่อยู่นี่เองลูกไม่มีใครเจอแม่เลยนี่พี่ลิต้าบอกนะคะแม่อยู่บ้านลูกแม่อยู่ในบ้านลูกนะฮะ ภารกิจตามหาแม่แม่นะคะแน่จริงก็หาให้เจอสิ นี่แม่เป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยจริงลูกแม่อยู่ในบ้านลูกหาแม่ให้เจอซะแม่อยู่ไม่ไกลเลยไม่ไกลด้วยแม่อยู่ไหนนะแม่ส่งสัญญาณว่าแม่อยู่บ้าน หาแม่ให้เจอแม่เห็นลูกๆหมดโอ้ไม่เชื่อบ้านเราเนี่ยแหละนี่ไงก็เนี่ยแม่อยู่ในบ้านลูกเนี่ยหาแม่ให้เจอสิฮ่าฮ่าฮ่าใครหาแม่เจอแม่จะปล่อยไปเป็นอิสระเฮ้ยโทษจีนน่ากินเวอร์อยากขึ้นมากินมากไม่น่าเชื่อเมื่อกี้จะไม่มีใครเห็นเราเลยฮะหาแม่ให้เจอซะหาแม่ให้เจอเฮ้ยน้องก้าวพี่ลิต้าค่ะนี่คลิปเลี้ยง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 หมูจูเฮ้ยเลี้ยงหมูเด้งหรือว่าคลิปซ่อนแอบกันแน่คะเนี่ยมันเป็นการ mix นะคะ mix and match ผสมกันนะคะไม่ต้องใช้รถเข็นก็เจอนะจ๊ะขอแค่ลูกลงมาหาแม่แม่ฮ่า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 เอามาแล้วพระชาพระชาเจอแล้วดูสิพระชาจะทำไงแม่แม่ แม่แม่ นี่นะคะแม่นี่ <laughs> พระชาตามตามแม่กลับบ้านครับปกติเขามีแต่แม่แม่ตามลูกกลับบ้านมาแล้วเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะที่เจอแม่แม่แม่จะทำการปิดความมืดให้เย้ เดี๋ยวนะลบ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 พับกันแม่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วหมูหมูจูดื้อหมูจูแม่แม่อยู่นี่เองลูกๆเฮ้ยสองทุ่มครึ่งแล้วทุกคนได้เวลาเข้านอนแล้วได้เวลาเข้านอนแล้วไปเข้านอนได้ยัง หนูจับได้แต่หายไปแล้วไม่เจอยังไม่เจอแม่แม่อีกเหรอแม่แม่อยู่นี่ไงฮัลโหลเต็งเบบฮัลโหลงอนนะ <laughs> หมูหมูเด้งงอนไปลูกๆนอนได้แล้วได้เวลานอนแล้วนะสองทุ่มแล้วลูกอุ้ยตรงนี้น่านั่งจังมานั่งคุยกันก่อนมาปรับทัศนคติมานั่งคุยกันก่อนนะคะปรับทัศนคติมันเป็นยังไงฮะลูก ความรู้สึกที่จะต้องอยู่ในบ้านร้างแบบไม่มีแม่มันเป็นยังไงบ้างไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านหนูนะคะแม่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 ทิ้งพวกหนู <laughs> ก็หนูเป็นหมูเด้งอ่ะ <laughs> ดูหน้าแต่ละคนหนูงอนไม่ให้งอนไม่ให้งอนลูกเป็นลูกนะฮะ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
<laughs> หมูจู ไม่เป็นไรนะเพื่อเป็นการไถ่โทษเดี๋ยวแม่เปิดบัสซิ่งให้ดูเดี๋ยวแม่เปิดบัสซิ่งให้ดูมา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 เดี๋ยวแม่เปิดบัสซิ่งให้ดูแต่ลูกรู้แม่ก่อนนะไม่งั้นแม่เปิดไม่ได้นั่งเลยนั่งนั่งดูเลยลูกเฮ้ยจริงๆเก้าอี้ควรมีมากกว่านี้เดี๋ยวแม่สร้างเก้าอี้เพิ่มให้ลูกนั่งได้เลยลูกนั่งดูเลยลูก อี พี ที่สิบสี่บัสซิ่งมาบัสซิ่ง ดูบัสซิ่งนะฮะเย้ ไม่เอาแค่บัสซิ่งได้ไหมคะแม่แม่เอาบัสมาตรงนี้เลยจะไปเอาบัสมาจากไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่จะแต่งตัวเป็นบัสซิ่งให้ดูได้เดี๋ยวแม่จะไปติดต่อบัสให้มาตรงนี้โอเค ลูกต้องสัญญาก่อนว่าจะเป็นเด็กดีเดี๋ยวแม่ไปติดต่อบัสให้นั้นเดี๋ยวเรามาติดต่อบัสให้น้องๆนะคะโดยการแต่งตัวเป็นบัสให้น้องๆเนี่ยเองไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีแป๊บนึงนะเราจะแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้ชาย <laughs> แต่งตัวเป็นผู้ชาย นี่เอาเอาทรงผมหล่อๆเลย โอ้โห คือทรงผมไม่ค่อยเอื้ออำนวยพี่ริต้าเลยอะ อันนี้หล่อพอยัง โอเค หน้าหน้าหน้า หน้าต้องเป็น เป็นผู้ชาย นี่นะคะ เราจะเป็นสุดหล่อให้เธอเอง <laughs> สุดหล่อ เอาแต่งตัวแบบหล่อๆเลยนี่ นี่หล่อเลย พี่ริต้าไม่เคยแต่งตัวเป็นผู้ชายมาก่อนนะคะ บอกเลย เอ้า ตายแล้ว โดนลูกจับได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่บัสมาแล้ว <laughs> โทมัสขำใหญ่ สวัสดีครับ <laughs> อยากเจอบัสไหมเหรอโอ้ นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งนะ มันมันมันต้องบัสได้มากกว่านี้นะคะ พี่ริต้าว่ามันเป็นบัสได้มากกว่านี้อ้า บัสนี่คือบัสจริงๆนะคะ บัสแบบบัสจริงๆ ผมคือบัสครับ ผมคือบัสครับ <laughs> ก็น้องบอกน้องอยากดูบัสไหมเหรอ เชิญนั่งดูโชว์ผมได้เลยครับ ผมคือบัส
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้บางทีก็สงสัย
ว่ามันเป็นอะไร เท่ระเบิดเลยนะคะนี่เป็นไง โอเคโอเคโอเค ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีเขาจ้างมาแค่ ชั่วโมงเดียว บ๊ายบายครับ โอเค เสร็จแล้วนะคะนี่ชั่วโมงเดียว เป็นไงบ้าง <laughs> ไอ้ยูเอฟโอเป็นไงเนี่ยโอ้ยภัยพิบัติ โอ้ my god โอ้ยผี โอ้ยความวุ่นวายบนโลกใบนี้เนาะวายบัตไฟไหม้ ยู เอฟ โอ อ้าว โอ้ my โอ้ my god ว้ายมีผีมาด้วยอ่ะ ได้เวลานอน นอนได้แล้วลูกๆ นอน นอน ถึงแม้จะมีผี เฮ้ยต่อยผีเลยหมัดนึงอ่ะเฮ้อเอาผีไปก่อน ไปนอนได้แล้วถึงแม้ว่าภัยพิบัติไง ต้องนอนให้ได้ ต้องนอนให้ได้ ฝนจะตก ฟ้าจะผ่า ยุงจะมา อะไรก็แล้วแต่ต้องนอนให้ได้ นอนพร้อมภัยพิบัตินี่แหละ นอนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแม่จับโยนแน่ เร็วๆ ไปนอน เนี่ยแหละ นอนท่ามกลางภัยพิบัติ เราจะได้ฝึกนะคะ ในการรับมือกับภัยพิบัติเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหว ยู เอฟ โอ มายุงบิน พายุไต้ฝุ่น เทอร์นาเคน ทอร์นาโด อ้าว หาย หาย อ๋อ เปลี่ยนบ้านเหรอ เปลี่ยนบ้าน อันนี้คืออะไรเนี่ย บ้านอะไรอ่ะ อ๋อ โรงแรมเหรอ อยู่ดีๆ ลูกก็ได้นอนโรงแรม งงมาก เอ้ย ไม่ใช่โรงแรมนี่ มันคืออะไรอ่ะ มัน มัน มันคือโรงแรมเหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ มันคือเหมือนสำนักงาน something someone ใดๆ โทมัสบอกว่าช่วยด้วยจมดิน <laughs> มานาน โดนปล้นเรียบร้อย แล้วโทมัสไปจมดินที่ไหนอะลูก แม่แม่ก็อยากช่วยนะ แต่หนูอยู่ไหน แม่ยังไม่เห็นเลย หรือว่าหนูออกมาได้แล้วเหรอ ลูกนอน ที่นี่มันมีห้องนอนด้วยเหรอ มันคือสำนักงานไหมเหรอ อ๋อ มีห้องนอนห้องหนึ่งอ๋อ มีห้องนอนห้องหนึ่ง นอนกัน ทำไมถึงเป็นบ้านหลังนี้แฮะ ดูโทมัสแต่งตัวตามพี่ลิต้า <laughs> พี่ลิต้านี่กอบงานทุกคนเราอยากกินไก่เสื้อไม่ได้ เวลานอนแล้วค่ะนอนซะเร็วนอนนอนเลยนอนที่ไหนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สร้างเตียงให้เพิ่มถ้านอนไม่ได้แป๊บหนึ่งเกลียดเพลงมากเลยไม่ได้เข้าเลยอ่ะนอนนอนซะที่นอนเยอะแยะนอนได้เลยลูกๆที่นอนเยอะมากหนูตกบันไดแววแววอ้าวโอ้ยหนูชักกระเดวกระเดวเลยตัวโอ้ยน้ำท่วมด้วยนอนท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองทั่วโลกทั่วไปใดๆอุ้ยอุ้ยแต่บ้านหลังนี้สวยเนาะมันเป็นสำนักสำนักงานหรือเป็นบ้านเนี่ยพี่ลิต้าหลังงงงงใจมันเป็น feel บ้าน feel สำนักงานนะเนี่ย อ้าวโอ้ยมันมีห้องนอนห้องนี้ด้วยนี่คิดว่ามีห้องเดียวนอนได้เลยลูกนอนโอ้ยภัยพิบัติเนี่ยแหละนอนท่ามกลางภัยพิบัติขอภัยพิบัติมาแบบจัดเต็มนอนให้ได้ลูกลูกจะต้องผ่านจังหวะนี้ไปให้ได้นอนเป็นหมูหมูย่าง <laughs> ไม่เป็นหมูแดงแล้วเป็นหมูย่างนอนนี่ภัยมาแล้วนะคะครบรถนะคะมีทั้งพายุ ยู เอฟ โอ น้ำท่วมนะคะไฟไหม้นอนได้เลยนอนแบบจัดเต็มมีผีด้วยนอนนอนอย่าบอกนะออกไม่ได้โอ้ยจริงด้วยบ้านล็อกช่วยด้วยอุ้ยบ้านจะระเบิดแล้วทุกคนตอนนี้นะคะข้างนอกบ้านโอ้โหบ้านจะระเบิดแล้วนะคะโอ้ my god ออกจากบ้านไม่ได้บ้านล็อกทำไงดีโอ้ my god หนูกลัวห้ามกลัวห้ามกลัวเป็นเกิดเป็นหมูเด้งนะคะต้องต่อสู้กับชีวิตนิดนึงบ้านโอ้ my god มีผีด้วยมาแบบจัดเต็มทำไงดีหายใจไม่ออกนอนนอนนอนไปเลย โอ้ยภัยพิบัติมาแบบภัยพิบัติแบบโอ้โหเฮ้ยบ้านจะระเบิดแล้วทุกคนอันนี้บ้านจะระเบิดของแท้นะคะของแท้ภัยพิบัติแบบเต็มบ้านแล้วนะคะอัดแน่นไปด้วยการนะคะนอน <laughs> หายใจไม่ออก เกิดสงครามไม่ได้นอนเฮ้ยแม่เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะเฮ้ยเริ่มหายใจไม่ออกแล้วเฮ้ยช่วยด้วยแม่เริ่มไม่ไหวแล้ว เออเออเออไม่ไหวแล้วภัยพิบัติ เราจะตายกันหมดแล้วเออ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 ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้วฝากลูกเมียข้าด้วยเออ แม่ติดเชื้อแม่ติดเชื้อซอมบี้ไอ้บ้านล็อกมีบ้านไม่ล็อกแล้วหมูเด้งหมูเด้งออกมา หมูเด้งออกมาเร็วหมูเด้งออกมาเร็วหมูเด้งยังมีมีใครอยู่ในนี้หมูเด้งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายออกมาก่อนเร็วช่วยกันอพยพโอ้โหอยู่ดีๆก็เป็นผู้ประสบภัยนะฮะขึ้นมาขึ้นมา หมูเด้งอย่าเพิ่งว้ายผี หมูเด้งขึ้นมาขึ้นมาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรถรถอ้าวรถรถรถ ขึ้นรถมาไหมนี่ไงรถอ้าวรถไปแล้วอะรถไม่รอเลยอะรถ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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่สร้างรถให้ลูกรถรถรถนี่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 ลูกขึ้นรถแล้วก่อนที่บ้านจะระเบิดนิวเคลียร์เฮ้ยรถรถขับไม่ได้อะทำไงดีอาจจะต้องใช้ความเร็วเยอะๆหน่อยลูกรีบขึ้นเร็วยังมีใครติดอยู่ในบ้านไหมอะยังมีใครติดอยู่ในบ้านไหมเดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อนเผื่อมีคนติดอยู่ในบ้านนะคะโอ้โห ในบ้านนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคโอเคออกมากันหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเลี้ยงหมูเด้งในวันนี้นะคะ <laughs> โถกับบ้านหลังนั้นที่วุ่นวายไม่ไหวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะริต้า underscore คิทแคทแล้วก็ติด TikTok ริต้า underscore คิทแคทด้วยนะคะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาชีพแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ ชื่อว่า Rita Kitcat นะคะ ช่วยกันกดติดตามไปถึง หมื่น คน แล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อ Rita Kitcat นะคะ ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มี สิบ สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำตาลเหลืองนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้น วิธีการซื้อได้กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเคชั่นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝากเสื้อ Rita Kitcat ในชีวิตจริงที่พี่ริต้าใส่อยู่นี้ด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะ ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรี มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะ ใครที่อยากได้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วุ่นวายมาก